ไอติมสวัสดีครับ หลังจากที่เราขนต้นผักแป้นครับ ที่เราตัดไปแล้วครับผมเข้าร่ม หลังจากนั้นมาประมาณสัก 2 วันครับผม ฝนก็เริ่มตก อย่างเมื่อคืนนี้ตกแรงเลยครับผม แล้วก็ก่อนที่ฝนจะตกผมได้เอาตัวผักแป้นครับ ที่ผมตัดนะ ออกมาครับผม ก่อนที่จะเอาออกมาใส่กำแพงเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ได้นำปุ๋ยคอกครับผมที่มาจากบ้านครับ แล้วก็ใส่พรวนดินให้เขา แล้วก็ก่อนหน้านั้นผมใส่ปุ๋ยละลายช้าเข้าไปครับผม หลังจากประมาณที่ผมตัดได้ประมาณ 3 วันครับผม ลักษณะของเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับผม อันนี้อายุหลังจากที่ผมนับรวมวันนี้ครับผม ก็อยู่ประมาณวันที่ 4 ครับ ก็ลักษณะเหมือนต้นกล้าเลยที่เขาออกมา เหมือนที่ผมกล้าข้าวไว้ครับผมเนาะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาครับผม ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 26 27 องศาครับผม ก็ถือว่าไม่ร้อนมากครับผม ก็พอดีเลยครับผม อาจจะมีแสงแดดขึ้นมา หลังจากที่ผมเอาเข้าร่มไปที่ผมตัด ดูเหมือนมันช้าแล้วก็ใบที่ออกมามันจะบางๆหน่อย ก็เลยขนกลับออกมาครับผม ตอนช่วงที่ผมขนกลับเข้าไปนั้น มันแดดแล้วมันร้อนมากครับ มันระอุเลย คือใบของเขาค่อนข้างที่จะเหี่ยว ก็เดือนพฤษภาแล้วประมาณ คือแรกนาขวัญเสร็จเรียบร้อยครับผม ฝนก็จะเริ่มมาแล้ว ผมก็เลยเริ่มเอาออกมาครับผม เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าถ้ามีแสงแดดเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้น เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆครับผม โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมถ่ายให้ดูแล้วครับผม ก็ปุ๋ยคอกชุดนี้ที่ผมนำมาคือจะเป็นตัวมูลสัตว์ก็คือจะเป็นขี้วัวกับขี้ควายครับผมผสมกัน ตอนที่ผมเอาขี้หมูมานั้น มันจะมีพวกวัชพืชที่ขึ้นมาก็คือพวกหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย รอบนี้ผมก็เลยใช้ตัวขี้วัวที่ผมหมักไว้แล้วครับผม ก็มาโรยข้างหน้าแล้วก็พรวนดินลงไปกลบใส่ครับ แล้วก็มาดูกันว่าประมาณสัก 15 วันเขาจะยาวขึ้นไหมครับผม อันนี้ผมกะดูประมาณสัก 4 วันที่ผมจากการที่ผมตัดลำต้นไปครับผม ตัวนี้ผมจะตัดเป็นการตัดแบบชิดต้นมากเลยครับผม แล้วก็มาสังเกตดูว่าประมาณ 15 วันนี้เขาจะสูงไหมในลักษณะที่ว่ามีความร้อนด้วยครับผม จากที่ผมตัดตอนนั้นประมาณเดือนช่วงหน้าหนาวเขาจะยาวได้เร็วมาก อาจจะเป็น 1 ก็คืออุณหภูมิ 2 ก็คืออาจจะมีสารอาหารที่อยู่ในดินที่ค่อนข้างที่จะโอเคครับผม ก็เลยงอกขึ้นมาได้เร็วหน่อยครับผม ช่วงนี้ก็มาสังเกตกันครับผมว่าตัวหน้าฝนเขาจะขึ้นมาได้เร็วไหมครับผม กับการที่เราไม่ได้รดน้ำแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มีพวกน้ำฝนขึ้นมาครับผม อาจจะมีแร่ธาตุจากธรรมชาติครับผม ก็ลองสังเกตกันไปครับผม ส่วนตัวต้นหอมผมจะเหลือไว้หนึ่งกระถาง เพื่อใช้ในการประกอบอาหารก็คือตัวหอมตัวใหญ่ครับ หอมเลยใหญ่ เพราะว่าไอ้ตัวหอมเลยชนิดนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ได้นานครับ ส่วนตัวหอมดอกผมได้ถอนไปแล้วครับผม เพราะทำกับข้าว หรือว่ามีการสางกอ เพราะว่าลักษณะของกอของเขามันจะลีบแล้วก็เล็กลงครับผม ดูแล้วอาจจะต้องทำการแยกกอใหม่ครับผมเนาะ ส่วนตัวที่ผมขยายขึ้นมาครับผม ใช้กระถางเบอร์กลางขึ้นมาก็คือตัวผักแป้นของผม ส่วนกระถางเล็กผมจะเหลืออยู่ประมาณสักห้ากระถางที่ผมจะเอามาใส่ครับผม ตัวนี้เบอร์กลางลองใส่ไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีกระถางจริงๆ ส่วนกระถางเบอร์ใหญ่ งอกของเขาก็จะงอกออกมาครับผม เอ้ย รากของเขาก็จะงอกออกมา คือมันจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง ซึ่งเราก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงครับผมไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วก็อย่าลืมอย่างน้อยนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกพรวนดินให้เขา แล้วก็ดูแลรักษาต้นของเขาให้ดีครับผมเนาะ ก็ทำการพวกเสียหญ้าดายหญ้าอะไรต่างๆ ครับผม ไม่งั้นผักทุกชนิดของเรามันก็จะไม่เจริญเติบโตครับผมเนาะ อันนี้ลักษณะส่วนตัวจะชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาจะมีพวก เขาเรียกไง ลำต้นมีกลิ่นหอมเป็นอโรมาเป็นส่วนตัว ระหว่างมันมีความหอมเหมือนกับกระเทียม แต่ว่าไม่ใช่กระเทียม แล้วก็เหมือนต้นหอม และที่สำคัญปลูกครั้งหนึ่งมันจะอยู่ได้ยาวๆ ผมอยากจะลองเก็บไว้ประมาณสัก 3 หรือ 4 ปี แล้วก็รีแพร์ แล้วก็มีเพื่อนสนใจครับผม ก็จะแบ่งให้เพื่อนไปปลูกกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมเพาะก่อนนะครับผม วันนี้วันที่ 11 เดือนพฤษภาคม 2568 ครับผม ก็มาลองสังเกตดูครับผม ท่านใดมีเทคนิคอะไรบ้างที่ปลูกผักกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นแนะนำเข้ามาได้นะครับผม ส่วนตัวกำลังทดลองดูอยู่ แล้วก็มีหลายปัจจัยมากครับผม อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักเลยก็คือพื้นที่ปลูกครับผม ส่วนตัวคือไม่มีพื้นที่ปลูกแล้วก็ยกมาใส่กระถาง ก็อยากรู้ข้อจำกัดของเขาบ้างครับผมเนาะ ผักชนิดนี้เป็นผักกินใบครับผมเนาะค่อนข้างที่ต้องการปุ๋ยไนโตรเจนที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนสายที่รักอินทรีย์ก็แนะนำเลยครับ มูลสัตว์ที่อินทรีย์เยอะๆก็จะมีพวกไหนบ้างครับ ลองศึกษาดูครับผม ส่วนตัวแล้วจะชอบใส่ตัวขี้หมูครับผม รอบนี้ก็ลองมาใส่ขี้วัวดูบ้างครับผม จะเป็นลักษณะยังไงก็ลองมาสังเกตดูครับผมเนาะ ตอนนี้นะครับ มีกระถางหนึ่งที่ผมตัดไปก่อน ผมเอาไปทำกินกับบะหมี่ครับผมตัวนี้แหละ เขาค่อนข้างที่ขึ้นมาอยู่ประมาณ ถ้าเกินกันตัวนี้อยู่ประมาณ 3 หรือ 4 วัน ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก 6 วันครับผม อันนี้ได้หยอดปุ๋ยละลายช้าไปทั้งหมดแล้วครับผม แล้วก็มารอดูกันว่าเขาจะเริ่มกินปุ๋ยตอนไหนครับผม แล้วก็ใส่ตัวขี้วัวลงไปครับ สีค่อนข้างที่จะเขียวสวยงามครับผม สีเขียวอ่อนๆ ต้องมาดูว่าเขาจะใช้เวลาสักประมาณ 15 วันเนี่ย เขาจะยาวได้ประมาณถึงไหนครับผม ในฤดูกาลที่แตกต่างกันไปครับ สำหรับเจ้าตัวผักแป้นครับผม อันนี้อัปเดตล่าสุดเลยนะครับผม ส่วนหน้านี้นะครับผมท่านใดที่ปลูกพืชชนิดไหน หน้าฝนที่จะเข้ามาครับผม เอาไว้กินบ้าง แนะนำด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ได้ลงพริกไปส่วนหนึ่งครับผม ก็ปลูกไว้กิน เดี๋ยวจะหามาปลูกในกระถางด้วย แต่ว่าเขาจะมีข้อจำกัดถ้าผมปลูกพริกกะเหรี่ยง ต้นเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่ว่ารากเขาจะเดินไปในกระถางเล็กๆ ผมเอามาลองดูแล้วมันไม่ค่อย work แต่ว่าอยากได้มาปลูกครับผม เพราะว่าพริกกะเหรี่ยงเขาสวยมากครับผม ต้องหามาปลูกแล้วแหละครับ เดี๋ยวผมจะไว้ข้างหน้านี้แหละครับผมเนาะ ประมาณไล่ๆกับต้นทองครับผม แล้วก็มีกะเพราด้วยครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตแค่นี้ครับผมสำหรับ ท่านใดที่แนะนำก็อย่าลืมแนะนำเข้ามานะครับผมมีประสบการณ์ในการปลูก ผมจะได้ทำตามด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม